เสียบลงไปปั๊บเปิดปั๊บ สิบแปดแอมป์ฟิวยังไม่ขาดเลยครับเพื่อนๆ ปลั๊กพ่วงของใช้คู่บ้านคู่เรือนคนไทยมายาวนานแต่คุณเคยเอะใจไหมครับว่าปลั๊กพ่วงที่คุณใช้อยู่ที่บ้านเนี่ยที่ไปเสียบเตารีดเสียบพัดลมเสียบนู่นเสียบนี่เนี่ยมันปลอดภัยจริงหรือเปล่าวันนี้ครับผมอู๋วิกรนอนทำจะมาชี้แจงแถลงไขให้หายข้องใจว่าปลั๊กพ่วงที่เรามีอยู่เนี่ยใช้ยังไงถึงจะปลอดภัยใช้ยังไงถึงจะบึ้มบึ้มบึ้มครับ ไปดูกันครับ ปัจจุบันครับประเทศไทยได้ออกมาตรฐานของปลั๊กพ่วงมาก็คือมก.ปลั๊กพ่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำหนดไว้ว่าหลังจากนี้ปลั๊กที่จะผลิตในประเทศไทยเนี่ยจะต้องได้มก.ปลั๊กพ่วงเท่านั้นแต่ในท้องตลาดของเราเนี่ยนะครับไปซื้อเนี่ยเราจะมานั่งจำมาตรฐานว่าอันนี้ต้องได้มีลักษณะยังไงเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องยุ่งยากเกินไปวันนี้ครับผมก็เลยจะมานำเสนอวิธีการดูปลั๊กที่ได้มาตรฐานมก.ง่ายๆเทียบกับปลั๊กที่ออกมาก่อนที่จะมีมาตรฐานมก.ตัวนี้ออกมาว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง เริ่มต้นกันที่หัวปลั๊กเลยนะครับหัวปลั๊กเริ่มแรกเนี่ยครับตามมาตรฐานมก.เนี่ยจะต้องมีสามขาก็คือต้องมีขากราวด้วยและจะต้องเป็นหัวกลมทั้งหมดสามขาเลยนี่เป็นวิธีสังเกตง่ายๆอย่างแรกเลยนะครับที่เราจะดูได้ มาดูกับของเก่าที่ออกมาก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นสามขาเหมือนกันมีกราวเหมือนกันแต่ว่าอีกสองขาเนี่ยเป็นขาแบนนะครับและอันที่มาตรฐานเดิมๆนานๆของเราใช้มายาวนานมีแค่สองขา ไม่มีกราวแต่มีรูมาให้ซึ่งนำมาสู่จุดที่สองในการสังเกตว่าปลั๊กของคุณเนี่ยได้มก.หรือไม่นะครับก็คือในมก.เนี่ยกำหนดไว้ว่ารูของสายกราวซึ่งก็คือรูนี้นะครับจะต้องต่อมาได้จริงๆไม่ใช่ว่าทำไว้หลอกๆซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นการทำรูหลอกไว้เฉยๆเพราะว่าที่หัวปลั๊กเนี่ยครับผมมีทั้งหมดแค่สองขาแปลว่าขากราวเนี่ยก็ไม่มีการเชื่อมต่อใดๆไว้ รวมทั้งในมาตรฐานเนี่ยครับได้กล่าวไว้ว่าจะต้องมีม่านปิดที่รูของปลั๊กนะครับ ต่อไปนะครับจุดที่สามนะครับกรอบของปลั๊กเนี่ยครับผมจะต้องมีมาตรฐานมก.เขียนไว้ก็จะมีรูปเครื่องหมายมก.เขียน ที ไอ เอส ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ไม่มีนะครับเจ้าตัวนี้เขียนว่าได้มก. ที ไอ เอส สองห้าสามหนึ่ง แต่เขียนว่าใช้สายไฟที่ได้มอก.เพราะฉะนั้นไม่ได้บอกว่าตัว casing ตัวนี้เนี่ยได้มอก.นะครับเข้าใจตรงกันคราวนี้นะครับเรามาดูที่สายไฟครับที่เขาบอกว่าได้มก.เนี่ยได้มก.จริงไหมที่สายไฟนะครับก็มีสัญลักษณ์ของมก.แล้วเขียนไว้ว่า ที ไอ เอส หนึ่งหนึ่ง สองห้าสามหนึ่ง เนี่ยแปลว่าเจ้าสายไฟเนี้ยได้มก.จริงตามที่กรอบของปลั๊กพ่วงระบุไว้คราวนี้เรามาดูกันที่เจ้าตัวนี้กันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยหน้าตาก็ดูดีสายไฟก็ดู อวบอัด แล้วผมมาดูกันนะครับว่ามันมีมก.ไหม อ่ะเจอแล้วครับแต่ไม่ได้เป็นมอกครับมันเขียนไว้ว่า สามคูณศูนย์จุดเจ็ดห้า square มิลลิเมตรก็คือพื้นที่หน้าตัดของสายไฟนะครับแปลว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสายไฟที่มีสามคอก็คือมีสามเส้นอยู่ในตัวและแต่ละเส้นมีพื้นที่หน้าตัด ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรแต่ก็ไม่ได้มีมอกนะครับมาดูกันที่เจ้าตัวนี้กันนะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับเป็นปลั๊กที่ได้มอกครับผมสายไฟก็จะเขียนไว้ว่า หกศูนย์สองสองเจ็ด ไอ อี ซี ห้าสิบสาม สามร้อยทับห้าร้อย วี ก็คือใช้ไฟได้ สามร้อยถึงห้าร้อย โวลต์นะครับทำจาก พี วี ซี อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส แล้วก็มี สามคูณศูนย์จุดเจ็ดห้า square มิลลิเมตรเหมือนกัน พี เอ ซี ก็คือประเภทของสายไฟนะครับและตรงนี้ก็ยังมีสัญลักษณ์ของมอก ที ไอ เอส หนึ่งหนึ่ง พาร์ท ห้าขีดสองห้าห้าสาม แปลว่าสายไฟของเจ้าตัวนี้เนี่ย ก็ได้มาตรฐานเหมือนกัน มาถึงจุดถัดไปนะผมจากสายไฟเข้ามาเนี่ยนะครับผมก็จะมาถึงจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยมากที่สุดนะครับผมซึ่งก็คือเจ้าเบรกเกอร์หรือระบบตัดวงจรเมื่อกระแสไฟฟ้าเกินนะครับผมซึ่งมาตรฐานมอกครับผมได้กำหนดไว้ว่าถ้าหากว่าเจ้าปลั๊กพ่วงของเราเนี่ยมีตั้งแต่สามเต้ารับขึ้นไปนะครับผมจะต้องมีเบรกเกอร์เนี่ยคอยทำหน้าที่ตัดไฟเมื่อกระแสเกิน เมื่อกระแสเกินนะครับเจ้าเบรกเกอร์ตัวนี้เนี่ยปุ่มตัวนี้นะครับผมก็จะเด้งขึ้นมาถ้าหากเราอยากกลับมาใช้ต่อเนี่ยเราก็แค่ถอดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อาจจะเยอะเกินไปออกนะครับแล้วก็กดลงไป reset ลงไปนะครับควรจะกลับมาใช้ได้ถ้าหากว่าไม่มีอย่างอื่นเสียในตัวปลั๊กอีกนะครับแล้วก็มาดูกันที่เจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้ใช้ระบบฟิวส์ครับแล้วฟิวส์อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงนี้นะครับหมุนได้อย่าไปหมุนเล่นนะครับบางคนคิดว่าเป็นปุ่ม volume ปรับเสียงได้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันตรายนะครับอาจจะเกิดไฟดูดได้เจ้าระบบฟิวส์เนี่ยนะครับผมก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับเจ้าเบรกเกอร์เหมือนกันก็คือถ้ากระแสเกินจากที่ฟิวส์กำหนดไว้เนี่ยความสามารถที่จะนำไฟของมันได้เนี่ยเจ้าฟิวส์ตัวนี้ผมก็จะร้อนแล้วก็ขาดทำให้ไม่สามารถนำไฟได้ต่อไปนะครับเวลาปลั๊กอยู่ดีใช้ไม่ได้กดไฟไม่ติดขึ้นมาเนี่ยเป็นได้สองอย่างนะครับก็คือฟิวส์ขาดหรือสวิตช์อาจจะเสียแล้วถ้าหากว่าเราอยากใช้ต่อเราก็ไปซื้อฟิวส์มาใส่ก็ได้นะครับแต่อย่าซื้อเกินที่มัน limit ไว้อย่างเจ้าตัวนี้กำหนดไว้ที่ สิบ แอมป์นะครับซึ่งการตัดไฟโดยใช้ระบบฟิวส์นะครับปัจจุบันมอกไม่ให้ใช้แล้วนะครับต้องเป็นแบบเบรกเกอร์เท่านั้น ถัดไปจากฟิวส์เราก็มาถึงสวิตช์นะครับผมสวิตช์เนี่ยก็ได้มีการกำหนดมาตรฐานไว้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเราจะไปดูว่าสวิตช์เนี่ยมันได้มาตรฐานมอกไหมเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องยากนะครับผมบางตัวซ่อนอยู่ข้างในหรืออาจจะเป็นการยื่นแนบไปก็ว่ากันไปนะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาเปิดปลั๊กครับผมว่าข้างในเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงไอของเก่าแบบนี้กับของใหม่ได้มาตรฐานเนี่ย มันต่างกันแค่ไหนรอชมกันได้เลยครับผม เจ้าตัวที่ได้มาตรฐานตัวนี้ครับภายในดูบึกบึนแข็งแรงแน่นหนานะครับสายไฟที่เข้ามาก็มีทั้งหมดสามเส้นตามที่ด้านข้างของสายไฟได้ระบุไว้นะครับครับผมต่อไปเจ้าตัวคู่บ้านคู่เรือน โอ้โอ <laughs> ครับแล้วก็มาเปิดเจ้าตัวนี้กันครับ ทาดา เรามาดูกันนะครับอย่างที่กล่าวไว้ตอนแรกนะครับผมเจ้าปลั๊กตัวนี้นะครับมีแค่สองขานะครับสายไฟที่ต่อมาก็มีแค่สองขาและเชื่อมต่อกันด้วยการบัดกรีนะครับเต้ารับเนี่ยก็ดูแข็งแรงแผ่นเหล็กหนาก็ถือว่าโอเคนะครับเจ้าตัวนี้คราวนี้ผมจะให้ดูอีกตัวหนึ่งครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีลักษณะคล้ายกับตัวเมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับแต่เรามาดูที่รูเสียบตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเจ้ารูเสียบของมันเนี่ยมีร่องรอยของการถูกทำร้ายละลายเพราะว่าพลาสติกที่ทำเป็นกรอบของมันเนี่ยที่เรากล่าวไปว่าจะต้องได้มาตรฐานเนี่ยถ้าหากไม่ได้มาตรฐานนะครับผมนอกจากละลายแล้วเนี่ยยังอาจจะเกิดติดไฟได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครยังใช้อยู่ก็ควรระวังนะครับข้อนี้ ต่อไปครับผมเข้าสู่ช่วงวิกรลองทำครับ วันนี้ครับผมก็จะเอาเจ้าปลั๊กตัวนี้นะครับผมมาเสียบนู่นเสียบนี่เสียบพัดลมเสียบหม้อต้มดูครับว่ามันจะปลอดภัยไหมจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับผมเรามาดูกันที่เจ้าตัวปลั๊กตัวนี้กันก่อนเลยนะครับเจ้าปลั๊กพ่วงตัวนี้เนี่ยเขียนไว้ว่าใช้สายไฟฟ้าที่ได้มอกแปลว่าอย่างอื่นอาจจะไม่ได้มอกครับและยังเขียนไว้ว่า หนึ่งพัน วัตต์คำว่า หนึ่งพัน วัตต์หมายความว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้ได้มากสุดแค่ หนึ่งพัน วัตต์แต่เรามาดูกันนะครับว่าที่ฟิวส์เนี่ยมันได้ หนึ่งพัน วัตต์จริงไหมที่ฟิวส์เนี่ยเขียนไว้ว่า สิบ แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์จากการคำนวณแล้วจะได้ เท่ากับ เฮ้ยมึงช่วยกูคิดดิ มันจะได้ สองพันห้าร้อย วัตต์เลยทีเดียวนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณเอาไปเสียบหม้อสุกี้ที่มีวัตต์ สองพันสองร้อย วัตต์เจ้าปลั๊กตัวนี้เนี่ยก็จะยังทำงานได้โดยที่ฟิวส์ไม่ขาดแต่ความร้อนของกระแสที่เกิดขึ้นอาจทำให้สายไฟเนี่ยมันร้อนหรือเต้ารับเนี่ยครับเกิดการละลายเหมือนกับตัวนี้คราวนี้เนี่ยผมอู๋วิกรนอนทำจะมาทำให้เห็นกันเลยครับจะจะว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือไม่ไปชมการทดลองกันครับ ครับเปิดพัดลมก่อนเลย เอาเย็นเย็นซัดๆเข้ามาเลย เบอร์ห้าเอาให้เย็นสุดๆและเมื่อเราเสียบพัดลมเสร็จแล้วมาดูที่เจ้าตัว clamp meter กันนะครับ clamp meter ตัวนี้นะครับผมจะวัดกระแสไฟฟ้าที่ผ่านสายไฟเส้นสีขาวนี้นะครับว่าตอนนี้มีกระแสไฟฟ้าผ่านอยู่เท่าไหร่นอกจากการวัดกระแสของสายไฟแล้วนะครับผมเรายังจะต้องวัดอุณหภูมิของสายไฟนะครับผมผมจะแสดงให้เพื่อนๆเห็นว่าเมื่อมีกระแสไฟไหลผ่านสายไฟเยอะๆเนี่ยอุณหภูมิของสายไฟก็จะสูงขึ้นซึ่งถ้าสูงมากเกินไปเนี่ยสายไฟอาจจะละลายหรือตัว body ของมันก็อาจจะละลายได้นะครับอันนี้ตัวนี้เป็นเทอร์โมมิเตอร์ที่วัดอุณหภูมิของสิ่งของได้ด้วยอ่าเราก็มาวัดที่สายไฟต้นนี้ สามสิบจุดเจ็ด องศานะครับตอนนี้ กินอะไรดีครับวันนี้ สุกี้ครับผมเสียบปลั๊กลงไป ใส่น้ำสุกี้ลงไปนะครับ เริ่มการต้มน้ำเร่งอุณหภูมิสุดๆไปเลยหิวแล้วนะครับตอนนี้มาดูกันครับที่เจ้าตัวกระแสไฟนะครับผมตอนนี้อ่านได้เก้าแอมป์ปลั๊กก็ยังทำงานได้อยู่ยังไม่ตัดนะครับแต่ดูที่สายไฟนะครับอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับตอนแรกนะครับวัดได้สามสิบองศาตอนนี้ได้ สามสิบสองจุดหก องศาแล้วนะครับค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดมีควันขึ้นฉุยๆแล้ว
เอ้ากินไม่เรียกเลยโอ้
อ้าวโหเฮียโทษทีโทษทีกินข้าวด้วยกันนะ
จะกินซุกี้อย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย
เออ
กูอยากกินน้ำดำแล้วก็น้ำใสแล้วก็ปิ้งพร้อมกันด้วยเนี่ยไหวปะ
เอ๊ะแค่ลองดิวะ
เอาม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 าโอ้ย
ต่อไปเราจะเพิ่มหม้อต้มให้เพื่อนของผมได้ทานกันนะครับเสียบลงไปปั๊บยังไม่ขึ้นครับยังไม่เปิดน้ำดำน้ำใส
น้ำดำน้ำใสปิ้งย่าง
ปิ้งย่างอ่ะเปิดปั๊บ สิบแปดแอมป์ฟิวยังไม่ขาดเลยครับเพื่อนๆ
ตัดแล้ว
เรียบร้อยฟิวขาดไปแล้วจับที่สายไฟดูสายไฟก็อุ่นๆนะครับเมื่อกี้ก่อนจะพังเป็นไงล่ะครับเพื่อนๆพังจริงสมใจอยากแล้ว
กูยังไม่ได้กินเลยเนี่ยโอ้โห
ไม่เป็นไรโอมกูทำให้มึงกินได้อยู่เดี๋ยวเราเปลี่ยนฟิวกันก่อนครับ อ่าฟิวนะครับก็เห็นรอยไหม้แล้วก็ฟิวเนี่ยได้ขาดไปแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เปลี่ยนฟิวใหม่ลงไปเรียบร้อยครับเป็นฟิวขนาดเท่าเดิมเราจะมาลองเล่นที่ตัวนี้กันดูเจ้าหม้อชาบูและปิ้งย่างอันนี้นะครับผมตามที่ระบุไว้เนี่ยใช้ไฟ สองพันสามร้อย วัตต์ซึ่งก็จะใกล้เคียงกับกระแสสูงสุดที่ฟิวตัวนี้รับได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆเพิ่มให้ดูนะครับเพื่อนๆอันแรกเราก็มาเพิ่มหม้อต้มก่อนนะ อ่าตอนนี้นะครับฝั่งหม้อต้มเนี่ยก็เปิดที่ความร้อนสูงสุดเลยนะครับต่อไปครับผมจะให้โอมค่อยๆเพิ่มฝั่งของปิ้งย่างเนี่ยค่อยๆขึ้นมาจนถึงสิบแอมป์นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะวัดอุณหภูมิที่สายไฟเนี่ยว่าได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้หม้อต้มและปิ้งย่างของเราเนี่ยก็เปิดที่ความร้อนสูงสุดกินกระแสที่ เก้าจุดแปด แอมป์รวมกับพัดลมนะครับซึ่งก็เป็นกระแสสูงสุดที่เจ้าปลั๊กพ่วงและฟิวส์ตัวนี้เนี่ยทนได้นะครับตอนนี้เนี่ยสายไฟก็เริ่มอุ่นๆขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมวัดอุณหภูมิให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้อุณหภูมิก็ขึ้นมา สามสิบสองจุดแปด แล้วนะครับที่สายไฟยังไม่สุดยังไม่ขาดไปต่อครับเดี๋ยวเปิดเจ้าหม้อต้มของ Xiaomi ตัวนี้อีกตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ที่มิเตอร์กินอยู่ สิบสองจุดสาม แอมป์นะครับซึ่งก็เกิน limit ของฟิวส์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรามาลองดูครับว่ามันจะเปิดอะไรขึ้นต่อ อุณหภูมิของสายไฟขึ้นไปที่ สามสิบเก้า องศาแล้วนะครับอุ่นใช้ได้เลยนะครับตอนนี้ที่สายไฟ ต่อไปนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบสองจุดเจ็ด แอมป์เข้าไปแล้วครับ สิบสาม แอมป์แล้วยังไม่ขาดอีกครับวัดอุณหภูมิซะหน่อยสิ สามสิบเก้าจุดหก องศา จัดมาอีกโอม สี่สิบเอ็ด องศานะครับสายไฟ อุ่นมากเลยนะครับตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าปลั๊กตัวนี้จ่ายไฟทั้งหมด สิบห้าจุดเจ็ด แอมป์แล้วนะครับที่สายไฟตอนนี้เมื่อกี้มือไปโดนก็รู้สึกอุ่นมากแล้วนะครับ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ แล้วนะครับฟิวก็ยัง เรียบร้อย ขาดไปแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับว่าฟิวส์อันนี้ก็ขาดอีกหรือเปล่านะครับ ฟิวฟิวไม่ขาดวะ <laughs> นี่เดี๋ยวต้องเปิดดูในปลั๊กเลยนะครับว่าในปลั๊กเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับจากที่เมื่อกี้เนี่ยผมบอกว่าสายไฟเนี่ยครับผมอุณหภูมิมันขึ้นไปถึงสี่สิบองศาเลยนะครับแล้วตัวปลั๊กเนี่ยเมื่อกี้ดมๆดูก็มีกลิ่นไหม้นิดๆแต่อาจจะเป็นกลิ่นไหม้จากฟิวส์ตัวที่แล้วก็ได้แต่เดี๋ยวเราลองเปิดกันดูเลยนะครับ ว่าเห็นเลยนะครับเพื่อนๆสายไฟอันนี้นะครับผมซึ่งเดิมทีเนี่ยได้ต่อกับขาของฟิวส์เนี่ยหลุดออกจากขาของฟิวส์เลยนะครับ ที่หลุดออกมาเนี่ยเนื่องจากว่าสายไฟเส้นนี้เนี่ยได้ทำการบัดกรีด้วยตะกั่วเนี่ยเข้ากับขาของฟิวส์ตรงนี้นะครับพออุณหภูมิสูงขึ้นเจ้าตะกั่วเนี่ยครับผมซึ่งมีจุดหลอมเหลวต่ำกว่าเจ้าตัวทองแดงที่เหลือนะครับผมก็อาจจะละลายหลุดออกมาก่อนนะครับฉะนั้นครับเพื่อนๆการนำปลั๊กมาใช้เนี่ยไม่ใช่ว่าเสียบปุ๊บอ้าวกินซุกี้อยู่ดีทำไมไฟมันดับมันอาจจะไม่ใช่ว่าปลั๊กพ่วงไม่ดีครับอาจจะเกิดจากการที่เราเอาปลั๊กพ่วงเนี่ยมาใช้เกินความสามารถของมันนะครับฉะนั้นการเลือกปลั๊กพ่วงมาใช้เนี่ยนอกจากจะต้องได้มาตรฐานแล้วยังต้องเหมาะสมกับการนำมาใช้งานของเราด้วยครับเพื่อนๆ ว้าวจบไปแล้วนะครับกับการทารุณกรรมปลั๊กพ่วงหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับไฟฟ้าไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับแล้วคราวหน้าผมอูวิกรนอนทำจะพาไปนอนทำอะไรที่ไหนยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันขอบคุณครับ
โอ้แล้วสามหม้อกูอ่ะ
สามหม้อไม่ได้สามหม้อบ้านมึงบึ้มเอาไหม
ไหนกินบ้านมึงนะ
กลับแล้วเฮีย ยุ่ง
เอ้ากูอยากกินสามโอ้ไปไหน
อ้าวกลับบ้านไง
กูไปกินด้วย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ตามกูมาไอสัตว์พอพอ